สวัสดีครับคุณปาล์ม
สวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันนานนะคะ
ใช่วันนี้มีรถใหม่มาด้วยสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตถาม ตัวนี้คือรุ่น
The New All Electric Macan ค่ะ เป็น Macan รุ่นใหม่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นสปอร์ตยนตกรรมไฟฟ้า 100% ในรูปแบบ SUV ของ Porsche ค่ะ
อื
ใช่ Macan หรือว่าเราจะเรียกว่า
ม
Macan ใหม่ หรือ Macan BEV หรือชื่อเต็มๆก็คือ
นะฮะ
The New All Electric Macan ค่ะ
อืม เขาว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด
ต้องบอกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์น้องใหม่ดีกว่าค่ะ เพราะว่า Porsche เนี่ยก็มีอย่าง Cayenne ก็ขายดีที่สุด ถ้าเกิดว่าเอาจาก record ที่ผ่านมา แต่ถ้าจะบอกว่าตอนนี้เรามี
อืม
New Superstar ใหม่ก็คือเป็นเจ้าตัวนี้ละค่ะ Macan BEV ค่ะ
ได้ข่าวว่าสุภาพสตรีชอบรถรุ่นนี้มาก
ใช่ เพราะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า Porsche เนี่ยได้ออกแบบยนตกรรมสปอร์ตไฟฟ้านะคะ ตอนนี้เริ่มเอาใจ Female Driver
อื
ใช่ หรือว่า
ม
driven female ก็คือว่าแบบผู้หญิงที่ชอบขับรถและเป็นเจ้าของรถนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่าด้วยดีไซน์อะค่ะ มาพร้อมแบบกระทัดรัด แล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมากมาย
อ่าฮะ อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัว Macan เนี้ยมีสีใหม่นะคะ ที่ขึ้นมาชื่อสีว่า Provence เป็นออกสีม่วงๆค่ะ
คือ
เอาใจผู้หญิง
คันนี้หรือเปล่า
คันนี้เป็นเทอร์โบค่ะ อันนี้เป็นสีขาว แต่ว่า Provence คืออีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ด้านหน้า
อืม ม่วงๆแบบนี้
ใช่ ม่วงๆแบบนี้ <laughs> สองรุ่นมาโชว์ในงาน นั่นคือ Macan 4 กับ
อ่าฮะ
Macan Turbo
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ Porsche ออกไลน์ผลิตโมเดล Macan ใหม่เนี้ยครบทั้ง 4 รุ่นแล้วค่ะ
อืมฮึ
เริ่มต้นที่ Macan ตัว base เป็นตัวขับเคลื่อนล้อหลังนะคะราคาดีมาก
อ่าฮะ
เริ่มต้นเพียงแค่ 4,990,000 บาท
ใช่เห็นราคาแล้วตกใจ
ไม่ถึง 50,000 เอ้ยไม่ถึง 5 ล้าน
ใช่
ค่ะ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือ Macan 4 นะคะ ก็เพิ่มสมรรถนะขึ้นมาหน่อยขับเคลื่อน
อือฮึ
4 ล้อนะคะ
อา
แล้วก็ Macan 4S เพิ่ม feeling ความสปอร์ตขึ้นมาอีก เพิ่มสมรรถนะขึ้นมาอีก แล้วก็ตัวท็อปสุดด้านหลังนี้ค่ะ Macan Turbo
ชื่อเป็นเทอร์โบแต่ว่าไม่มีชื่อเทอร์โบ
ใช่บาง
เป็นหมายความหมายคือว่ามันแรงเหมือนมีเทอร์โบหรือเปล่า
ใช่ ต้องบอกว่า Porsche อะค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือต้นกำเนิดเนาะก็เป็นเรื่องของเทอร์โบ เพราะอย่างปีนี้ค่ะ
อะฮะ
เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบเครื่องยนต์เทอร์โบ 50 ปีแล้ว
ว้าว
ของ Porsche ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
story ของเทอร์โบเองอะค่ะ ก็ค่อนข้างมีมาอย่างยาวนาน แล้วก็นอกจาก story ที่เป็น history แล้วอะมันก็มีการ innovative innovation หรือพัฒนาขึ้นมา จนในปัจจุบันนะคะ
อือฮึ
Porsche ใช้คำว่าเทอร์โบเรียกรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปที่สุด
อืม
ต่อให้จะเป็นรถ ICE หรือรถเครื่องยนต์สันดาปหรือเป็นรถพลังงานไฟฟ้าใช่
หรือว่ารถไฟ อ๋อ
ก็เลยอาจจะมีหลายท่านงงว่าเป็นเทอร์โบได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีเครื่องยนต์
มันเป็น ใช่ แล้วมันมี วิ่งไกลไหมอะไรยังไง
ตอนนี้นะคะรถยนตกรรมสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าของ ปอร์เช่ เนี่ยก็พัฒนาระยะของการขับขี่ให้ไกลขึ้นเรื่อยๆค่ะอย่าง Macan Turbo คันข้างหลังเนี่ยวิ่งได้มากกว่า
อือฮึ
600 กิโลเมตร
อุ้ย
นะคะถ้าเกิดว่าชาร์จเต็ม
600
ใช่
แทบนี่ไป
สบายๆไปต่างจังหวัดไปไหนดีเชียงใหม่
ไปหัวหินกลับเอ้ยไม่ได้สิ
<laughs> เชียงใหม่ยังไกลอยู่
ได้เชียงใหม่มัน700โลแต่ว่าหัวหินนี้ไปกลับไม่ต้องเติมเลยไม่ต้องชาร์จ
ไปกลับได้ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าจะต้องชาร์จค่ะต้องขอกระซิบบอกตรงนี้ว่าท่านที่เป็นเจ้าของรถ ปอร์เช่ Macan ใหม่ที่เป็นพลังงานสปอร์ตไฟฟ้าเนี่ยนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ค่ะของ Shell Recharge นะคะเป็น Platinum Package ที่เรามอบให้กับท่านเจ้าของรถทุกคนเป็นส่วนลดค่าชาร์จไฟ
อืม
ใช่ก็คือ
ได้ส่วนลดอีกด้วย
ใช่ค่ะก็คือสามารถที่จะเข้าสถานีปั๊มเชลนะคะแล้วก็ไปชาร์จไฟที่
อ่าฮะ
Shell Recharge นะคะ
อือฮึ
คันนี้เนี่ยสามารถที่จะชาร์จได้ทั้งหัว AC หรือกระแสสลับแล้วก็หัว DC กระแสตรง
แล้วเร็วมากไหม
เร็วค่ะเพราะว่า 10-80% นะคะก็ใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาทีเอง
โอ้ย กินกาแฟยังไม่ทันหมดแก้วเลยชาร์จเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ชาร์จแบบสบายใจด้วยเพราะว่าได้ลดค่าชาร์จไฟครึ่งหนึ่งของ
อืม
เป็นแคมเปญ Platinum Package จากทาง ปอร์เช่ ประเทศไทยที่มอบให้ลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถยนตกรรมไฟฟ้าค่ะ
สมรรถนะเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่า Macan Turbo เนี่ยนะคะถึงไม่มีเครื่องยนต์เทอร์โบแต่สมรรถนะทุกอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่าเร็วแรงแล้วก็สปอร์ตถึงใจค่ะเพราะว่าแรงม้านะคะมาที่
อ่า
584 แรงม้า0ถึง 100 แบบที่มี Launch Control นะคะใช้เวลาเพียงแค่
โอ้ย
3.3 วินาทีเท่านั้นความเร็วสูงสุด 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ตำรวจจับหมดนั้นเนี่ย
<laughs> โหดอยู่
<laughs> แล้วราคาเป็นยังไง
ราคาเริ่มต้นดีกว่าค่ะ
อ่า
ก็อยากให้ทุกท่านนะคะที่สนใจรถยนต์ Macan BEV นะคะก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็คือตัว
อือหือ
Macan Base ขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ
นะฮะ
4,990,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ท่านที่สนใจตอนนี้นะคะก็อยากเชิญชวนค่ะเข้าไปสัมผัสแล้วก็ยนต์โฉม Macan ทั้งสองคันนี้อย่างใกล้ชิดได้ที่ The EmSphere ชั้น 2 นะคะโซน M Innovation ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของนะคะรถ Macan BEV ภายใน 30 กันยายนนี้ค่ะได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยไม่ว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกไปเรื่องของบัตรชาร์จไฟแล้วก็ส่วนลดค่าชาร์จไฟนะคะยังมีการซื้อการรับประกันจากโรงงานปอร์เช่ได้นานถึง 15 ปีใช้ไปยาวๆเลยไม่ต้องกังวลนะคะแล้วเราก็ยังมีของขวัญที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะเป็นกระเป๋าจากปอร์เช่ร่มจากปอร์เช่ <laughs> แล้วก็ที่ M Sphere ค่ะเขาก็ช่วย support นะคะ แล้วก็ให้
อือฮึ
privilege กับลูกค้าของ Porsche ประเทศไทยเพิ่มเติม นั่นก็คือถ้าท่านจองรถ Macan นะคะที่ M Sphere ภายใน 30 กันยายนนี้ จะได้รับบัตรจอดรถฟรี 1 ปี พร้อมกับได้สิทธิ์ Platinum M Card ด้วย
อุ๊ย บัตรจอดรถฟรีโอ้โฮอันนี้มีค่ามากเลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ แอบกระซิบแล้วกันค่ะว่าจริงๆเนี่ยบัตรทางห้างนะคะ บัตรจอดรถเนี่ยให้แค่ 6 เดือนสูงสุดค่ะแต่เพื่อลูกค้า
อือฮึ
Porsche ประเทศไทยนะคะ อันนี้ให้ยาวๆเลย 1 ปีค่ะ
โอ้ ไม่ต้องไปวนหาที่จอดอีกแล้วเอ๊ะคันเดี๋ยวถามนิดหนึ่งคันนี้นี่ผลิตที่ไหนครับ
ยัง confirm ว่า Porsche Macan นะคะ ยังคงผลิตที่ Porsche Factory ประเทศเยอรมนีค่ะ ที่เมืองไลป์ซิกค่ะ
เมืองที่ทีมบอลดังๆนะ <laughs>
<laughs> เมืองนั้นก็ผลิต Cayenne ด้วย ใช่ แล้วก็ทีมบอลก็ดังหลายเมืองอยู่
โอเคขอบคุณมากครับคุณก๊อฟครับ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ